สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ update 5 นาทีกับโควิดนะครับ วันนี้รายงานยอดก่อนเลยนะครับ มีคนติดเชื้อรายใหม่ 2,251 รายนะครับ ประกอบไปด้วยเชื้อในชุมชนนะครับ 2,068 ราย แล้วก็เชื้อในเรือนจำนะครับ ที่เป็นการค้นหาต่อเนื่องเพิ่มอีก 183 รายนะครับ รวมการติดเชื้อระลอกนี้นะครับ 66,844 รายนะครับ แล้วก็มีคนเสียชีวิตเป็นข่าวร้ายอีกแล้วนะครับ 30 คน รวมการติดเชื้อทั้ง 3 ระลอกนะครับ ตอนนี้เนี่ย 96,000 กับ 50 คนเข้าไปแล้วนะครับ เชื่อว่าไม่เกินพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยตัวเลขแตะหลักแสนแน่นอน นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูด เกี่ยวกับเรื่อง การแพ้ การฉีดวัคซีนนะครับ หรือการแพ้ยานะครับ การแพ้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากแบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะครับ คือ การแพ้ที่เรียกว่าแพ้จริงๆนะครับ มีความรุนแรงนะครับ ถึงขั้นมีโอกาสเสียชีวิตได้เนี่ย กับการที่เกิดผลข้างเคียง นะครับ ผลข้างเคียงเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเป็นการแพ้ยานะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาร่างกายได้รับสารอะไรเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย โดยเฉพาะเป็นกลุ่มโปรตีนนะครับ มันมีโอกาสที่ร่างกายเราจะสร้าง การต่อต้านและต้านทานนะครับ ส่ง ภูมิคุ้มกันมาต่อต้านนะครับ ก็ทำให้มีโอกาสที่จะมีอาการแพ้ได้ แพ้เล็กน้อยนะครับ แพ้เล็กน้อยที่เช่นนะครับ เหมือนคล้ายๆกับคนที่แพ้อาหารทะเล ก็จะมีอาการตัวแดง มีผื่นเกิดขึ้น นะครับ มีอาการคันนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นผลข้างเคียงที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 10% แต่ไม่น่าตกใจนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ทานยาประคับประคองอาการก็หายได้ ทีนี้ไอ้กลุ่มที่ ค่อนข้างซีเรียสและร้ายแรงคือการแพ้ที่แพ้เรียกว่าแพ้รุนแรง นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยร่างกายสร้าง สาร ภูมิคุ้มกันออกมาต่อต้านจนมีอาการเข้าไปในระบบทั่วร่างกายนะครับ มีอาการบวม นะครับ มีเหงื่อออกนะครับ มีหัวใจเต้นเร็วนะครับ อาจจะมีถ้ารุนแรงมากคือความดันตก แล้วก็ ทางเดินหายใจ บีบรัดตัวนะครับ จนหายใจไม่ได้แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหรือนำส่งมือหมอหรือโรงพยาบาลได้ทัน นะครับ ทีนี้จะป้องกันยังไงนะครับ การแพ้เนี่ย มันเหมือน เรื่องของดวงพอสมควรนะครับ เราอาจจะไม่รู้ล่วงหน้านะครับแต่ว่ามาตรการนะครับซึ่งคราวนี้นะครับ ทางโรงพยาบาลต่างๆก็มีมาตรการรองรับนะครับคือเฝ้าดูอาการนะครับเพราะว่าอาการแพ้รุนแรงเนี่ยตามทฤษฎีแล้วนะครับก็จะมีอาการเกิดขึ้นภายใน1ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง การเฝ้าอาการก็จะเริ่มเห็นละว่ามีอาการที่ เหมือนหรือบ่งชี้ว่าคนไข้จะมีอาการแพ้มีการวัดชีพจรต่างๆนะครับถ้าเริ่มมีอาการหรือเรารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเรารีบแจ้งคุณหมอก่อนที่เราจะกลับบ้าน นะครับก็จะทำให้เราป้องกันและลดอัตราความเสี่ยงที่เกิดจากการแพ้ยาและส่งผลกระทบกับเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นฟังถึงตรงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนสบายใจว่า อาการแพ้เกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับถ้าแพ้รุนแรงเนี่ยจากตัวเลขในงานวิจัยนะครับเรียกว่าเป็นหลัก1ในแสน1ในล้านขึ้นอยู่กับว่างานวิจัยนั้นทำที่ประเทศไหนกับตัวยาวัคซีนตัวไหน โอกาสเกิดน้อยมากบางคนแซวว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับแต่เป็นลอตเตอรี่ที่ไม่มีใครอยากถูกถูกต้องไหมครับ ส่วนอาการผลข้างเคียงที่ผมเล่ามานะครับก็โอกาสเกิดได้โดยเฉลี่ยประมาณ 10% นะครับเกิดแล้วก็ บางคนไม่ต้องทำอะไรเลยบางคนทานยาประคับประคองอาการก็หายได้นะครับไม่เกินวันรุ่งขึ้นของการฉีดยา นะครับขอบคุณที่ฟังถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ